อืมหลักคุ้ยครับ ติ่งคักเลยครับนี่ โมเมนต์แล้วบ่ครับนี่ ไอ้มาแล้ว ไฮไลท์เลยครับตัวนี้ มาพบกันครับบรรยากาศยามเช้าครับ มายามมองสิบสี่เซนเฮา หลักคุ้ยครับ ติ่งคักเลยครับนี่ โมเมนต์แล้วบ่ครับนี่ เอาละครับปอมจมแล้วมาลุ้นครับว่าสิได้ปลาหยัง ไอ้มาแล้ว ไฮไลท์เลยครับตัวนี้
มันก็ขาดดินแทบนี่
ใส่ยังไว้แล้วพอค่อยสิบ่ดีด ผูกไว้เลย เสือก มีถุงอยู่บ่
ถุงใส่ถุงบ่
ใส่ถุงใส่ถุงดีกว่า
ไปเลยบ่
อ่า
คือจำให้อยู่ที่
ปลาใหญ่ตัวนึงกับกุ้งใหญ่ตัวนึงผมผมก็ว่ามันแล้วเด้มื้อนี้ ใส่ไปนี่ก็ใส่ไปสามตอนเนาะครับ อืมปอมหายปอมหาย ได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่ ตึงมือบ่พ่อ บ่ติ อืม ปอมหายหลอกว่ะ บ่ได้หายนี่ มาเรื่อยๆครับปลา ส่วนมากจะเป็นปลาบู่กับปลาขาวครับ ปลาสูตรแหน่ ปลาสลิดบ่พ่อ ตายไป
เอาหน่วยตัวนั้นก่อนเนาะ ตายห้อง
เน่าบ่
ตายตายญี่ปุ่น
อืม ผลงานมื้อนี้ครับ